คุณเองรู้ดีอยู่แล้วว่านิสัยจะเป็นสิ่งที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลว นั่นก็คือนิสัยจะเป็นตัวบ่งบอกค่ะ ว่าจะทำให้เรารวยหรือจะทำให้เราจน วันนี้มีแปดนิสัยที่จะฉุดรั้งให้คุณกลายเป็นคนจนลง ถ้าเกิดว่าคุณยังฝืนที่จะทำนิสัยเหล่านี้ต่อไปค่ะ ข้อที่หนึ่ง ไม่สนใจอนาคต อนาคตในเรื่องของการเงิน หลายคนสนใจกับความสุข ปาร์ตี้ กิน ดื่ม เที่ยว และก็ใช้เงินไปวันๆ โดยลืมไปว่าจริงๆแล้วคุณจะต้องมีเงินที่จะใช้จ่ายในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ยอมสนใจอนาคต ไม่รู้จักบริหารจัดการเงิน ไม่วางแผนการเงินเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน คุณจะเกิดปัญหาขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่สอง ไม่สนใจหนี้สิน เพราะว่าการได้เงินมาหลายคนก็ใช้จ่ายไปอย่างฟุ่มเฟือย ถ้าเกิดว่าเงินนั้นมันเป็นเงินที่คุณทำงานและหามาได้ และคุณจะใช้มันเพื่อตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของคุณบ้าง มันก็คงไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่มีหลายคนที่เงินนั้นได้มาจากการหยิบยืม ได้มาจากการกู้ ได้มาจากบัตรเครดิต ได้มาจากการนำเงินอนาคตเอามาใช้ในปัจจุบันและคุณก็ยังไม่สนใจว่าคุณได้เงินเหล่านั้นมาจากการที่คุณติดลบ ใช้จ่ายแบบว่าไม่นึกถึงว่าต่อไปคุณจะนำเงินที่ไหนมาใช้หนี้เหล่านี้ มันจึงทำให้คุณเป็นหนี้และยิ่งพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆ และหนี้นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุอันดับแรกๆที่ทำให้คุณเองล่มจม และที่สำคัญเงินที่หามาได้เท่าไหร่ ดอกเบี้ยที่เกิดจากหนี้สินก็จะยิ่งทำให้คุณนำมาใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการชำระหนี้ให้ดี การมีบัตรเครดิตไม่ใช่เรื่องที่แย่ แต่คุณจะต้องจ่ายเต็มจำนวนและคุณจะต้องรู้เท่าทันบัตรเครดิตด้วยนะคะ ข้อที่สาม เป็นสาวกและเป็นคนที่ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้ทันสมัยตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีอุปกรณ์อะไร อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีโทรศัพท์ออกใหม่ เทคโนโลยีต่างๆออกใหม่ อุปกรณ์ต่างๆ คุณไม่สามารถที่จะตามเทรนด์ได้ตลอดเวลา แต่ก็มีหลายคนที่ตกเป็นทาสสาวกของเทคโนโลยี และจะต้องซื้อทุกอย่างทุกครั้งที่มีการออกใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคนแบบนั้นอยู่ ไม่ได้ซื้อสิ่งของตามความจำเป็น แต่ซื้อเพราะว่าคุณอยากได้ และอยากจะเท่าทันเทคโนโลยี รับรองว่าการที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้ สักวันหนึ่งเงินคุณก็จะหมดไปแบบไร้ประโยชน์ และก็จะฉุดรั้งคุณให้จนลงค่ะ ข้อที่สี่ คุณใช้เงินเพิ่มมากขึ้น ไม่ผิดถ้าเกิดว่าคุณอยากมีชีวิตที่ดี แต่คุณอย่าลืมว่าการที่คุณมีชีวิตที่ดี คุณก็ต้องดูรายจ่ายและรายรับที่คุณได้รับมาเช่นเดียวกัน การมีชีวิตที่ดี การที่คุณใช้เงินเพิ่มไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สิ่งที่คุณควรทำหลังจากนั้นคือคุณจะต้องหารายได้เพิ่มเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้มีรายได้เพิ่ม ควรใช้ชีวิตให้ง่าย ใช้ชีวิตแบบที่คุณไม่ทำให้ตัวเองและคนรอบข้างลำบากหรือเดือดร้อนในอนาคตค่ะ ข้อที่ห้า บางคนแยกไม่ออกระหว่างคำว่าจำเป็นกับคำว่าต้องการ หลายๆคนพอมีเงินก็จะใช้เงินซื้อจับจ่ายในสิ่งที่คิดว่าของมันต้องมี ซึ่งจริงๆแล้วของบางอย่างมันไม่ได้จำเป็น แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการและคุณอยากจะได้มัน เพราะฉะนั้นลองแยกให้ออกว่าของจำเป็นกับของที่คุณต้องการ จริงๆแล้วมันเป็นแบบไหนกันแน่ เพราะไม่เช่นนั้นคุณจะได้แต่ของที่คุณต้องการ โดยที่ของบางอย่างคุณก็แค่ซื้อเอามาไว้อวดเพื่อน ไม่ได้จำเป็นกับการใช้จ่ายในชีวิตของคุณเลย มันจะยิ่งให้งบประมาณหรือเงินของคุณลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆค่ะ ข้อที่หก คุณไม่เคยตั้งงบประมาณในการใช้เงิน หลายคนไม่เคยตั้งงบประมาณ การใช้เงินการช้อปปิ้ง การเที่ยวปีใหม่ การซื้อเสื้อผ้า การซื้อของแบรนด์เนม ไม่เคยที่จะตั้งงบไว้ว่าจะจำกัดไว้ที่เท่าไหร่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เงินแบบไม่จำกัด รายได้ของคุณมันย่อมหามาไม่พอที่คุณจะซื้อของเหล่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคุณควรตั้งหรือว่าจำกัดงบสำหรับไปเที่ยวเท่านี้ สำหรับซื้อของเท่านี้ สำหรับยามฉุกเฉินเท่านี้ สำหรับยามจำเป็นเท่านี้ แบ่งจัดสรรให้เป็นหมวดหมู่และคุณจะไม่เดือดร้อนในอนาคต ข้อที่เจ็ด คิดว่าเร็วเกินไปที่จะออมเงิน หลายคนผัดวันประกันพรุ่ง คิดว่าก่อนการออมเงินเป็นเรื่องของอนาคต โอ๊ยฉันยังรายได้แค่นี้เอง โอ๊ยฉันยังทำงานได้ไม่เยอะ โอ๊ยฉันอายุเท่านี้เอง โอ๊ยฉันยังต้องซื้อของที่จำเป็นอีกมากมาย ไม่คิดว่าการออมเงินเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่ายังไม่ได้โตพอขนาดนั้น ยังไม่ได้มีรายได้มากขนาดนั้น แต่จริงๆคุณรู้ไหมคะ ว่าเรื่องของการออมไม่ได้เกี่ยวกับอายุ ไม่ได้เกี่ยวกับรายได้ แต่มันเกี่ยวกับนิสัยค่ะ ต่อให้คุณหยอดเงินในกระปุกวันละหนึ่งบาท ก็ถือว่านั่นเป็นการออมแล้วค่ะ บางคนบอกว่าหยอดเพียงแค่วันละบาท เดือนหนึ่งก็ได้แค่สามสิบบาท แล้วปีหนึ่งจะได้สักกี่บาท สามร้อยกว่าบาท แล้วแบบนี้จะหยอดไปทำไม คุณรู้ไหมคะ การที่เขาให้เราอะหยอดเงินในกระปุกทุกวัน หรือว่าออมเงินทุกวัน เขาไม่ได้ต้องการให้คุณได้จำนวนเงินหรือว่ารวยจากเงินออมนั้น แต่เขาต้องการที่จะฝึกนิสัยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรื่องของการออมเป็นเรื่องของนิสัย ไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินค่ะ ข้อที่แปด คุณไม่เคยจดเรื่องของการเงินของคุณ หรือว่าไม่เคยจดบันทึกรายรับรายจ่าย คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณได้เงินมาเท่าไหร่ คุณใช้ไปเท่าไหร่ และในแต่ละเดือนคุณมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นมากน้อยแค่ไหน คุณใช้เงินเท่าที่คุณได้รับมา และคุณก็จ่ายออกไปเท่าที่เงินคุณหมด การที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้เรียกว่าคุณไม่รู้จักบริหารจัดการเงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่รู้จักการบริหารจัดการเงิน เงินคุณอาจจะหมดไปเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และคุณก็จะไม่มีการวางแผนที่จะหาเงินหรือหารายได้เข้ามาเพิ่ม สิ่งนั้นแหละค่ะ จะฉุดรั้งชีวิตของคุณให้จนลงอย่างแน่นอน และแปดนิสัยนี้เป็นนิสัยที่แย่มากสำหรับหลายๆคน บางคนอาจจะมีนิสัยบางอย่างติดตัวอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะเคยมีและเลิกมันได้แล้ว หรือบางคนอาจจะกำลังพยายามที่จะเลิกนิสัยเหล่านี้อยู่ ครูเก๋เป็นกำลังใจให้นะคะ และหวังว่าคุณจะทิ้งนิสัยที่ฉุดรั้งชีวิตของคุณ และคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จ ร่ำรวย และก็เป็นคนหนึ่งที่หลุดพ้นจากความจน กลายเป็นเศรษฐีหรือคนรวยในอนาคตได้นั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ